สวัสดีครับทุกคนอันนี้ก็คือหลุม trade ของเรานะฮะลักษณะของหลุม trade ก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คือมีหมายเลขอยู่นะครับและหลังจากนั้นนะครับในแต่ละหลุมนะฮะก็จะมีทั้งหมดอยู่สามสิบสองหลุมนะครับก็จะมีแต่ละหมายเลขเท่ากับหกนะฮะส่วนหมายเลขอีกสองหลุมนะก็จะเป็นหมายเลขพิเศษในแต่ละรอบไปนะครับในรอบนี้ก็จะเป็นรอบนะครับเที่ยงวันนะครับเรามาดูกันนะครับ
และนี่ก็คือผู้นำโชคของเรานะครับ
ไม่โดนอีกรอบหนึ่ง เย้
นี่ครับเราจะมาลุ้นกันว่าได้หมายเลขอะไร หยิบขึ้นมาครับ
อืม
เปิดเลยครับ ว่าจะได้อะไร
แดมแด
ได้หมายเลขสี่ครับ
ม
หมายเลขสี่
อันนี้ก็คือรอบเที่ยงวันใช่ไหมครับ
ครับ
สำหรับเอ่อหมายเลขนะในรอบถัดไปนะฮะก็จะเป็นหมายเลขพิเศษก็จะอยู่ที่สามสามนะครับ
ในรอบเที่ยงก็จะได้หมายเลขสี่นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ